คล้ายๆว่า มันจะเกิดข้อพิพาทขึ้นมาแล้ว แล้วเรามาหาข้อ ยุติธรรม อย่างไร ซึ่งจะเป็นลักษณะทางเลือกหมายความว่า ไม่เข้าสู่ทางบังคับตามกฎหมายอย่างชัดแจ้ง อย่างเช่นท่านผู้พิพากษาท่านศาลท่านก็ได้กล่าวไปแล้ว ถึงว่า ถ้าเกิดข้อพิพาทเนี่ย ขึ้น โดยเฉพาะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่องของเราที่พูดกันวันนี้น่าจะเป็นเรื่องทางอาญา ซะมากกว่าทางแพ่ง แต่ทางแพ่งก็มีข้อพิพาทอีกเหมือนกันก็เกิดเป็นคดีทางแพ่งอีกเหมือนกัน ทีนี้ หัวข้อถูกกำหนดมาในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันก็ตามหัวข้อเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรมาก เพราะอย่างท่าน ฝ่ายตำรวจท่านก็พูดไปแล้วว่า เมื่อเกิดข้อพิพาทขึ้น เรื่องไปสู่พนักงานสอบสวนหรืออาจจะถึงไม่ถึงโดยตรงเนี่ย มันก็มี ทั้งกฎหมายที่บังคับไว้ กับ ที่กฎหมายเปิดช่อง อย่างเช่นความผิดที่ยอมความกันได้ก็พยายามไกล่เกลี่ยกันไป ความผิดที่ยอมความไม่ได้ ก็ในระดับเล็กน้อยก็พยายามเปรียบเทียบปรับ ให้ไม่ถึงศาล ทีนี้ถ้าความผิดระดับที่กฎหมายไม่เปิดช่อง มันก็จำเป็นจะต้องไปที่ศาล บางท่านก็อาจจะใช้ดุลพินิจที่ท่านว่าอาจจะ เสี่ยงไปบ้าง ว่า ความผิดระดับ ที่มันอาจจะอยู่ในข่ายที่สูงกว่าที่จะเลิกกันได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับผู้ปฏิบัติ ทีนี้ ผมขอกล่าวย้อนมานิดหนึ่งว่าสภาทนายความมีส่วนร่วมอย่างไรพวกนี้ ทางสภาทนายความเนี่ย เขาก็มีศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ก็พยายามที่จะ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่มันเกิดขึ้น เพื่อให้จบลงโดยเร็วสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรม ก็ยึดหลักตัวนี้อยู่ แต่เวลาเกิดข้อพิพาทขึ้นมาเนี่ย เวลามาสู่ทนายความแล้วเนี่ย โอกาสที่จะ เจรจาหรือพูดคุยกัน ให้ลงตัวกันในชั้นก่อนที่จะไปศาลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้น้อยมาก เพราะเมื่อฝ่ายหนึ่งไปหาทนายแล้วเนี่ย เกิดอย่างเช่นสมมติมาหาผมบอกว่าเนี่ย ถูก มีลูกหนี้ค้างสมมตินะถ้าเป็นในทางแพ่งเนี่ย ลูกหนี้ค้างชำระหรือเกิดข้อว่าถูกละเมิดถูกอะไรตรงเนี้ย ทางทนายความหรืออย่างผมอาจจะออกโนติสหรือว่าหนังสือบอกกล่าว ทวงถามให้ชำระหนี้เกิดขึ้น พอทางอีกฝ่ายหนึ่งได้รับหนังสือบอกกล่าวแล้ว แน่นอนนะครับ เมื่อทางฝั่งนี้มีทนาย ฝั่งที่ได้รับหนังสือบอกกล่าวเนี่ย ก็คงไม่สบายใจที่จะเดินตัวเปล่ามาเฉยๆก็ต้องไปหาทนายมาอีกเหมือนกัน ทีนี้หาทนายมา สุดท้ายโอกาสที่จะฟ้องร้อง ก็มีสูงนะครับ โอกาสที่จะเจรจาในระหว่างทนาย จะเป็นไปได้น้อยในทางปฏิบัตินี่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องก็จะต้องไปที่ศาล ไปที่ศาลก็ ศาลท่านโดยปกติท่านก็จะถามมีเจ้าหน้าที่คอยถามกันว่าเรื่องนี้ประสงค์จะไกล่เกลี่ยไหม ถ้าไกล่เกลี่ยท่านก็จะดำเนินการไกล่เกลี่ยให้ดังที่ท่าน ศาลได้พูดไปแล้ว ทีนี้ถ้า ไม่เป็นความหรือว่าไม่เป็นเรื่องกันได้มันก็ดีที่สุด ทีนี้เราต้องการสังคมเนี่ยสังคมเราต้องการอย่างไร ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับหัวข้อ ไม่ตรงก็คือว่าเราทำอย่างไร ที่จะไม่ให้เกิดข้อพิพาท กันขึ้นในระหว่างสังคม ซึ่งจะเป็นสังคมที่ สงบ สังคมที่ น่าอยู่สังคมที่ร่มรื่น ไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละเราจะพยายามทำอย่างไร เหมือนกับเรื่องทางสุขภาพ เราทำเขาคิดกันอย่างไรที่จะไม่ให้เกิดโรค ถ้าเกิดโรคขึ้นมาก็ต้องรักษา มีค่าใช้จ่ายมีอะไรจะเยอะแยะมากกว่า ก็พยายามที่จะสร้างสุขภาพให้ดี ของทางสังคมเราก็เหมือนกันว่าทำอย่างไรเราถึงจะสร้างสังคมให้น่าอยู่ไม่มีข้อพิพาท ในทาง ศาสนานั้นโดยเฉพาะเราเนี่ยเป็นศาสนาพุทธเป็นศาสนาใหญ่ของเราเนี่ยก็มีเบื้องต้นก็คือ ศีลห้า ถ้าทุกคนพยายามที่จะปฏิบัติกันได้อยู่ตรงในกรอบนี้ ก็โอกาสที่จะเกิดข้อพิพาทมันก็ มีน้อยลง ทีนี้ถ้าเกิดข้อพิพาทแล้วเนี่ย เราทำอย่างไรจะให้ข้อพิพาทยุติกันได้โดยเร็ว ทีนี้โดยเร็วเราก็ต้อง มีความเป็นธรรม ทีนี้จะเป็นธรรมอย่างไรท่านก็หลายท่านก็แสดงความคิดเห็นไปแล้วว่าความเป็นธรรมมันก็มีหลากหลายมุมมอง สุดท้ายถ้าเป็นมุมมองทางภาคบังคับก็คือความยุติธรรมทางกฎหมาย ซึ่งไม่รู้ว่าจะถูกใจทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า เพราะปกติก็ไม่ค่อยจะถูกใจ จะถูกใจฝ่ายที่ชนะเท่านั้นว่าได้รับความเป็นธรรม แต่ความเป็นธรรมทางกฎหมายเนี่ย แน่นอนแล้วมัน ถ้า ไม่สามารถที่จะเจรจาหรือไม่สามารถที่จะยุติกันได้ มันก็ต้องใช้กฎหมาย ถ้าไม่ใช้กฎหมายก็ไม่รู้จะใช้อะไรเป็นข้อยุติ นี่ก็เป็นเรื่องปกติ ส่วนกฎหมายเนี่ยก็ต้องเรียนท่าน ว่า ถ้าเราในระดับที่ฟังกันอยู่บางส่วนก็ผ่านงานผ่านอะไรมาเยอะแยะ เราไม่ได้ถูกว่าเราจะ ออกกฎหมายได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับ แม้เรามีแนวความคิดในระดับนานาชาติเนี่ยอย่างบางประเทศของเราเนี่ย ยุคหนึ่งเราเคยมีแนวความคิดว่า ถูกบีบบังคับให้ออกกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์สิทธิบัตร ก็ถูกประเทศที่เขามี งานทางด้านตรงนี้ประเทศถ้าพูดถึงพัฒนาแล้วยักษ์ใหญ่แล้วที่เขามีประโยชน์ในเรื่อง ลิขสิทธิ์สิทธิบัตรพวกนี้ ในประชาคมโลกเขาก็บีบให้เราต้องออกกฎหมาย กว่าจะออกกฎหมายตัวนี้ได้ก็ใช้เวลานาน เพราะว่าเราบอกว่าสังคมเราเนี่ย เอ๊ะจะออกแล้วมันจะมาบังคับคนในสังคมเราดีมากน้อยแค่ไหน พอออกแล้วการปฏิบัติ ตามกฎหมายก็อาจจะหย่อนยานก็ถูกสังคมโลกถูกประเทศที่ เขาเป็นคู่ค้าหรือเป็นประเทศที่มีบทบาทตรงนี้บีบบังคับให้เราต้องไปจับแล้วต้องมา ทำลายวัสดุต่างๆที่ให้เห็นให้ประชาคมโลกเห็น ทีนี้ ลักษณะอย่างนี้นะครับว่าประชาคมโลกเดี๋ยวนี้ มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆว่ากฎหมายเนี่ยมันจะถูกบีบบังคับให้ออกไปตามแนวที่ใกล้เคียงกันไปเรื่อยๆประเทศไหนที่มีกฎหมายแตกต่างจาก ประชาคมอื่น เราก็อยู่กับประชาคมโลกไม่ค่อยจะได้ อย่างเช่นบางประเทศที่ ถ้าพูดตัวอย่างง่ายๆก็ประเทศที่ไม่เลือกตั้ง อย่างเกาหลีเหนืออย่างเงี้ยก็จะถูกค่อนข้างแอนตี้ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวค่อนข้างที่จะไม่คบค้าสมาคมกับประเทศอื่น เราก็เหมือนกันในสังคมเนี่ย เราทำอย่างไร ที่จะทำให้ สังคมเราเนี่ยอยู่ได้ถ้าไม่เกิดยุติธรรมทางเลือกได้ยิ่งดีคือหมายความว่าไม่เกิดเรื่องไม่เกิดมีข้อพิพาทขึ้นมาเลยซึ่งก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า เราอยู่กันเนี่ย มันก็อาจจะมีการ กระทบกระทั่งความคิดเห็นไม่ตรงกัน ทีนี้ในการ ยุติปัญหาอย่างยุติธรรมทางเลือกหรือแม้แต่ขึ้นไปถึงศาลแล้ว ก็จะ ให้เจรจาไกล่เกลี่ยกันเนี่ย ถ้าทั้งสองฝ่ายเข้าใจในปัญหา ก็สามารถที่จะตกลงกันได้ง่าย ทีนี้การจะเข้าใจเนี่ย ถ้าเรื่องไปที่ศาลแล้วเนี่ย ก็ทนายก็จะมีบทบาท สำคัญ ในการที่จะให้ข้อมูลให้ข้อคิดเห็นไม่ว่าทั้งข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมาย แต่ทนายก็ไม่สามารถทำดั่งใจได้ตลอดอยากให้เขาเจรจากันได้ จะให้ข้อมูลเขาสุ่มสี่สุ่มห้าให้ไปในทางที่จะเจรจากันได้อย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องให้ข้อมูลครบทุกด้านในแง่ของ ทางด้านเทคนิคทางด้านกฎหมายทางด้านข้อเท็จจริงก็ต้องให้ข้อมูลส่วนการตัดสินใจก็จะเป็นผู้ที่เป็นความ คือตัวความนั้นจะเป็นผู้ตัดสินใจ แต่ยังไงก็แล้วแต่ทนายความก็จะมีบทบาทว่าการที่ จะมีข้อพิพาทต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันใช้เวลา แล้วก็ใช้ มีค่าใช้จ่าย ซึ่งตรงนี้ ความบางท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรบางคนนี่แม้แต่เรื่องที่เป็น ข้อพิพาทเรื่องถ้าพูดถึงในเรื่องตัวทรัพย์สินไม่เท่าไหร่ บางคนนี่คดี ไม่กี่หมื่นยอมจ้างทนายเป็นแสนก็มีนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาบอกว่าก็เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาว่าอย่างนั้น แต่ตรงนั้นนะมันก็สุดท้ายก็ต้องมาใช้กฎกติกาที่มีอยู่ซึ่งกฎกติกาที่มีอยู่เนี่ย